พุทธบาท โอกาสแห่งการชำระกรรม ด้วยแสงธรรมไร้ประมาณ การฝึกกำลังจิตเพื่อเพิ่มปัญญาญาณ ปกติเรามักเคยได้ยินว่า มีการฝึกอภิญญาสายต่างๆ อันนำไปสู่การมีพลังจิตขั้นสูงสามารถแสดงอิทธิฤทธิ์ต่อหน้าผู้คนจำนวนมากได้ แต่ได้เคยกล่าวไว้ว่าพระพุทธองค์ทรงไม่ได้สรรเสริญการแสดงฤทธิ์ ทรงสรรเสริญการใช้ปัญญามากกว่า บทความฉบับนี้จะกล่าวถึงการฝึกพลังจิต ให้จิตมีกำลังมากขึ้น อันนำไปสู่ความสามารถในการหยั่งรู้ที่มากขึ้น บทความฉบับนี้จะขอแนะนำเคล็ดลับ การฝึกจิตเพื่อญาณหยั่งรู้โดยตรงดังนี้ การอ่านวาระจิตของผู้อื่น ให้ใช้เคล็ดหลอมรวม ระลึกว่าเราเป็นเขา เขาคือเรา หรือใจเขาใจเรานั่นเอง ทำจิตให้นิ่งใสบริสุทธิ์ น้อมจิตลงดิ่งลึก กระแสจิตจะทะลุทะลวงได้ไกล ส่วนการกำหนดจิตเราเป็นเขานั้น เพื่อให้กระแสจิตพุ่งไปยังเป้าหมายได้ตรง ไม่หลงทาง สัมผัสความรู้สึกนึกคิดของเขา เสมือนสัมผัสสิ่งใหม่ที่ไม่อาจอธิบายได้ ด้วยการเพ่งภาพกิจกรรมบางอย่างที่เขากระทำ เพื่อสัมผัสความรู้สึกขณะนั้นๆของเขา หากเรามีกำลังจิตทะลุทะลวงได้ เราจะล้วงเอาความรู้สึกนึกคิดเบื้องลึกของเขาได้มาก จากนั้นออกจากสมาธิ แล้วค่อยๆลำดับทบทวนความรู้สึกที่สัมผัสได้ พึงระลึกว่าการสัมผัสจิตผู้อื่นนั้น ไม่ใช่การปรุงแต่งและคิดเอาเองของเรา แต่เกิดจากการส่งกระแสจิตออกไปตรงทิศ แล้วสัมผัสภาวะนั้นๆ อย่างบริสุทธิ์ตรงไปตรงมา จากนั้นจึงค่อยนำข้อมูลมาแปลงเป็นคำพูด เพื่ออธิบายสิ่งที่เราได้ไปสัมผัสมา ในช่วงนี้การแปลความหมายจะลดความถูกต้องของข้อมูลลงได้ ทำให้ต้องมีการตรวจสอบซ้ำหลายรอบว่าถูกต้องเชื่อถือได้จริง การสัมผัสองค์เทพต่างๆ ใช้หลักการหลอมรวม โดยเพ่งกระแสจิตไปที่องค์ท่าน เช่นใช้คำบริกรรมว่าโอม ศิวะ โอมศิวะ โอมศิวะ คำว่าโอมเป็นการนำจิตให้ล้อมรวม คำว่าศิวะหมายถึงมหาเทพศิวะ เมื่อจิตบริสุทธิ์เพียงพอและกระแสจิตสัมผัสถึงองค์ท่านแล้ว อาจยังไม่ได้ความรู้มากนัก ให้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จะเริ่มสัมผัสถึงลักษณะขององค์ท่านได้มากขึ้น เมื่อได้ฟังข้อมูลหรือได้ยินเรื่องราวขององค์ท่าน ก็จะรู้สึกเหมือนเข้าใจได้ง่าย ได้มากกว่าข้อมูลที่ได้รับ ประติดประต่อเรื่องราวได้ดี โดยที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเหตุใดจึงคิดได้เช่นนั้น การฝึกจิตสัมผัสองค์เทพเป็นสิ่งที่ควรทำ เพราะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรารู้กำลังจิตตนเอง ว่าฝึกถึงขั้นไหน หากกำลังจิตน้อยก็ยากที่จะสัมผัสองค์ท่าน หากสามารถสัมผัสองค์ท่านได้ แสดงว่าฝึกจิตตรงไหน ทางไหนก็ได้ผล และยังสามารถช่วยสร้างศรัทธาของเราที่มีต่อการฝึกได้ การสัมผัสนรกสวรรค์ ใช้หลักการเพ่งกระแสจิตไปยังเป้าหมายต่างๆในสวรรค์ชั้นต่างๆ จำต้องให้จิตมีเป้าหมายในการเพ่ง จึงจะไม่เลย และไปถึงสวรรค์ชั้นนั้นๆ เช่นการเพ่งจิตไปที่พระอินทร์ ก็จะสัมผัสสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ การเพ่งจิตไปที่พระพรหม ก็สามารถสัมผัสพรหมโลกได้ เวลาสัมผัสให้สัมผัสเริ่มต้นแค่ความรู้สึก ความสุข ความละเอียดเบาสบาย แล้วค่อยๆขยายวงกว้างออกไป สัมผัสความเป็นอยู่ของเทวดาชั้นต่างๆ อุปมาเหมือนพุ่งธนูเพลิงตรงเป้า แล้วไฟในธนูเพลิงได้ขยายออกไปฉะนั้น การสัมผัสเช่นนี้จะได้สัมผัสสภาวะธรรมที่บริสุทธิ์เช่นกัน แปลความอธิบายได้ยาก หากไม่บรรลุทิพยจักขุ จำต้องกลับมาศึกษาเทียบเคียงกับพระไตรปิฎกอีกครั้ง ว่าตรงกับสิ่งที่เราสัมผัสได้หรือไม่ เพราะเหตุใดจึงต่างกัน เช่นเราอาจเผลอเพ่งกระแสจิตผิด เพราะจิตไม่บริสุทธิ์พอ ประเมินการจุติของสัตว์ ใช้หลักการว่าจิตเป็นอย่างไร นำสัตว์ไปเกิดภพนั้น เช่นมีแต่ความกระหายหิวโหย จะนำพาไปสู่ภพเปรต จิตมีแต่ความโหดร้ายเครียดแค้น จะนำไปสู่อสุรกาย จิตที่มีแต่ความอิ่มเอิบในผลบุญจะนำไปสู่สวรรค์ จิตที่มีแต่ริษยาจะนำไปสู่มารภพเป็นต้น ใช้เคล็ดล้อมรวม เพ่งดูจิตของสัตว์ที่เราต้องการดู รู้การจุติของสัตว์นั้นๆ ก็สามารถประเมินได้เบื้องต้นคร่าวๆ ว่าหากสัตว์นั้นๆตายลง จะไปจุติยังภพภูมิใด เวลาเพ่งดูจิตให้ประเมินภาพรวมว่าโดยรวมแล้วจิตเขามีลักษณะคล้ายอะไร โดยไม่ต้องสนใจเปลือกนอกส่วนที่เป็นสังขารร่างกายปัจจุบัน เมื่อได้ภาพรวมแล้วให้นำข้อมูลมาพิจารณา ตามหลักการของจิตอีกครั้ง ว่าเป็นจิตที่เข้าลักษณะของสัตว์ชนิดใด ก็จะได้คำตอบที่ค่อนข้างใกล้เคียงความจริง การเพ่งกระแสจิตตรวจร่างกาย จิตที่มีความละเอียดสูงและกระแสจิตที่มีความเที่ยงตรง การรับรู้ที่บริสุทธิ์ไม่ปรุงแต่ง ทำให้สามารถตรวจร่างกายส่วนต่างๆของตนเองได้ เพื่อประเมินสุขภาพและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในด้านสุขภาพในการตรวจร่างกายจำต้องมีหลักการทางการแพทย์ที่สอดคล้องกับการฝึกจิตเช่นหากฝึกจิตสายลมปราณมา ก็สามารถตรวจดูลมปราณภายใน ว่าเดินสะดวกหรือไม่ ติดขัดตรงไหน แสดงว่าอวัยวะบริเวณนั้นมีปัญหา หากฝึกจิตสายจตุธาตุวัตฐานมา สามารถตรวจดูความสมดุลของธาตุทั้งสี่ในร่างกายได้การตรวจร่างกายด้วยหลักการต่างๆ พัฒนามาจากจิตตานุสติปัฏฐาน และเวทนานุสติปัฏฐานร่วมกัน ทำให้สามารถตรวจเช็คส่วนร่างกายต่างๆมีความผิดปกติเจ็บปวดส่วนไหนตามกำลังความสามารถของจิตที่ฝึกมา การรับรู้จะไม่บ่งชี้ได้ชัดเจน แต่เตือนให้ระวังได้เร็วกว่าการตรวจผลทางการแพทย์กล่าวคือบอกได้ว่าส่วนไหนกำลังมีปัญหาเท่านั้นเอง การใช้กระแสจิตเพื่อศึกษาความรู้ด้านต่างๆวิชาความรู้ต่างๆบนโลกนี้ ล้วนแต่มีครูบาอาจารย์ทั้งสิ้น เช่นกาลิเลโอ การศึกษาเล่าเรียนศาสตร์วิชาต่างๆ หากไม่เข้าใจหรือยากที่จะเข้าใจ สามารถทำสมาธิแล้วเพ่งจิตโดยตรงไปสู่ครูบาอาจารย์สายนั้นๆเช่นโอมกาลิเลโอ จนจิตมีสมาธิหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับท่าน ท่านก็จะมาช่วยสอนทางจิตเรียกว่าครูทางจิตวิญญาณ สำหรับท่านที่ขาดแคลนครูขาดโอกาสทางการศึกษา แต่มีความใฝ่เรียนรู้ทุกครั้งที่มีการขวนขวายศึกษา ครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณจะคอยช่วยเหลืออยู่ ท่านเหล่านี้เป็นเทพฝ่ายปัญญา ไม่ใช่ฝ่ายอิทธิฤทธิ์การช่วยเหลือมักช่วยในช่วงของการศึกษาของเรา ไม่ได้ช่วยในด้านการให้อิทธิฤทธิ์ในด้านต่างๆ คนไทยโบราณจะเรียกว่าครูพักลักจำ ครูเช่นนี้ก็คือครูทางจิตวิญญาณ เป็นจิตวิญญาณที่มีอยู่จริง ไม่ใช่คำพูดเล่นๆลอยๆ สิ่งสำคัญมาก คือความศรัทธาที่มีต่อครูอาจารย์ หากขาดศรัทธาท่าน ท่านก็จะไม่ยุ่ง สรุปท้าย พึงระลึกว่าการใช้พลังจิตทุกครั้ง ไม่ได้มีความแน่นอนสมบูรณ์แบบเสมอไป อย่าได้ยึดมั่นถือมั่นว่าต้องถูกตรงเที่ยงตรง ถูกบ้างผิดบ้าง แต่เวลาสื่อจิตให้รับรู้ความรู้สึกสัมผัสนั้นมาก่อน เป็นข้อมูลดิบเบื้องต้น จากนั้นจึงค่อยๆพิจารณาตามเหตุปัจจัย และจำต้องมีกระบวนการตรวจสอบที่ดีภายหลัง บางท่านมีครูบาอาจารย์ที่มีญาณแจ่มใส สามารถตรวจสอบให้ได้ บางท่านไม่มีคนตรวจสอบให้ ควรอ้างอิงตามพระไตรปิฎก ไม่ควรขัดแย้งกับตำราที่คนส่วนใหญ่ใช้อ้างอิงนัก เพราะจะนำมาซึ่งปัญหาในภายหลัง บางท่านที่สัมผัสสิ่งที่เป็นทิพย์ได้ด้วยตาทิพย์ หูทิพย์ จมูกทิพย์ ผิวทิพย์ ลิ้นทิพย์ ใจทิพย์ เป็นต้น อายตนะทั้งหกนี้ เมื่อฝึกจนสัมผัสสิ่งที่เป็นทิพย์ได้ ก็จะสามารถบ่งบอกสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อได้ แต่ละท่านย่อมจะมีความสามารถในการสัมผัสในขอบเขตที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของจิตกำลังจิต ชาวคริสต์ ชาวอิสลามก็มีการสื่อจิตโดยตรงถึงพระเจ้า ซึ่งจะไม่ขอกล่าวว่าพระเจ้ามีลักษณะความเป็นอยู่อย่างไร คือผู้ใดขอให้ท่านลองปฏิบัติด้วยตนเอง แล้วท่านจะเข้าใจว่าเหตุใด พระศาสดาทุกพระองค์จึงมุ่งเน้นความเป็นหนึ่งเดียวของสรรพสิ่ง ไม่แยกแยะ ไม่แยกตัวใครตัวมันตัวกูของกู ไม่มีศาสดาคนใด แยกศาสนาออกเป็นตัวกูของกู แต่ต่างมุ่งเห็นภาพหนึ่งเดียวร่วมกันของสรรพสิ่งทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นปรมาตมัน เต๋า นิพพาน พระเจ้า ล้วนไม่นิยมการแบ่งแยกเป็นตัวกูของกู เพื่อชิงดีชิงเด่นว่าใครเหนือใคร อย่างที่มนุษย์ใจหยาบผู้ขาดความเข้าใจในหลักธรรมนิยมทำกันมาก ขอฝากทิ้งท้ายบทความไว้ให้คิดกันสักนิดค่ะ